เข้าเท้าของทีม SFA Thailand อีก นี่
SFA มาอยู่ที่อาทิตย์ อาทิตย์ได้บอลส่งมาจะให้สุดแดนลูกนี้ถูกสกัดไปได้โดยโรงเรียนในร้อยสามพาน ในร้อยสามพานแทงบอลลูกนี้แทงช่องมาแม่แต่ก็ยังติดผู้เล่นของทาง SFA
SFA Thailand ทีมเบิร์กนี่ถือว่า ดูดุดันทีเดียวครับ
ในร้อยสามพานวางบอลยาวลูกนี้จะให้เพื่อนทั้งปีกซ้ายเบอร์71
เอา ที่ชัยพลแล้วกลับเอาแล้วจะหลุดเรียกพี่เอาไปจีเรียกพ่อลูกนี้
ลูกนี้
จะ
ถือว่า
นอกเขตโทษหรือไม่ครับลูกนี้ครับ
จะเป็นในเขตโทษครับแต่ว่า ลูกนี้ให้เป็นจุดโทษครับ
ในเขตโทษครับ
ลูกนี้เป็นการเกี่ยวครับ
มีเรียกฟาวได้จุดโทษสำหรับหมายเลข71ครับชัยพลอยู่รอด
เขาบอกจังหวะกีดขวางทางวิ่ง <laughs> กีดขวางการเล่นครับกรรมการมองว่าลูกนี้เป็นจุดโทษครับ
ต้องดูที่ผ่านประตูของใน SFA Thailand ได้หรือไม่ก็ดู หลงทางครับเรียบร้อยครับ
ลูกนี้ในร้อยสามพานยิงเข้าไปเป็นสกอร์1-0ครับ ไม่ต้องห่วงครับเวลามีนี่ SFA บอกว่าไม่มีการยอมแพ้ครับ1 นาทีนี่ผมก็ทำสกอร์ได้มาแล้ว แต่วันนี้นี่อากาศดีจริงๆนะครับพี่ไม่มีฝนเลยครับ เมฆนี่ก็ไม่มาบดมาบังเลยฮะ บรรยากาศดีมากๆครับสำหรับในการแข่งขันวันนี้ ลูกอยู่ที่เจ้าบอยทวีทาส่งมาให้ทวิน
บอลเหนียงยาวในทวินนี่ ไม่ผ่านเป็นแบ็กซ้ายเหนียวทีเดียวครับ หมายเลข3นี่เหนียวทีเดียวสำหรับดีนะครับวุฒินันท์ นำ1 ประตูต่อ 0สำหรับดีโรงเรียนร้อยตำรวจสามพรานครับ เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดคอร์ดเข้ามานี่จากขวาไปซ้ายลงบอลได้สวยครับซ้ายยิงโอ้โห
ลูกนี้ก็ข้ามคานแม่โด่งออกไปนะครับ
ช้อนใจลูกไปหน่อยลูกนี้ครับโอ้โห
จังหวะแกจะลื่นเลยครับ จังหวะแม่พอลื่นไปแล้วนี่ตัวลงไปแล้วนี่ซัดซ้ายออกมานี่ก็เลยโด่งข้ามคานไป ลูกนี้ได้บอลเปิดมาทางแบ็กซ้ายของในร้อยจปร ตรงในร้อยสามพานครับผม ยังได้อยู่ที่เบอร์59ในร้อยแม่ที่มาทางแบ็กซ้าย ยังได้อยู่ที่เบอร์
สงศักดิ์ครับ46
46แหมผมก็ดูกำลังนึกอยู่ว่าเบอร์อะไร ยังได้อยู่ยังกระชากลากเลยส่งให้เพื่อนเบอร์59
นี่
59มองดูเพื่อนแล้วแหมเอา
ต้องย้อน
ชัวร์ไว้ก่อนส่งเซนเตอร์เลย
กลับไปหลังมาที่บรรจบแล้วครับนี่เซนเตอร์ฮาฟ บอกให้ลูกสาวประตูของเรือน้อยตำรวจสัมพันธ์ดูครับ มาเล่นแบบนี้โดนบีบครับต้องรีบเคลียร์ขึ้นมาครับ เอาได้ดีด้วยครับเอาโต้กลับของเรือน้อยตำรวจสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับ เอาหมายเลข71นะครับชัยพลอยู่รอดครับ เปิดขึ้นมาแนวรับนี่ของทีม SFA Thailand ก็ยังมีเหนียวทีเดียว
แหมลูกนี้กะชิปอย่างสวยนะครับกะให้เพื่อนนี่ แต่ไม่ผ่านครับ ลูกยังอยู่ที่เจ้าอูดอูดมองดูเพื่อนแม่จะเรียกเพื่อนรวยไปลูกนี้แม่
ลูกนี้ไม่ล้ำนะครับจังหวะบอลมันแรงไปครับลูกนี้ เล่นไปที่เซนเตอร์ฮาฟบรรจบแล้วครับของทีมในร้อยตำรวจสัมพันธ์ครับ มาทางซ้ายนี่ควักทวัฒน์ นี่เจาะขึ้นมาสวยเอาแล้วหาเลยครับชัยพลอยู่รอดเปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ล้ำหน้าครับ
จังหวะจะแทงลูกนี้เซนเตอร์นี่มองอยู่แล้วครับ ดันขึ้นมานี่เป็นลูกล้ำหน้าลูกอยู่ในการครอบครองของเจ้าหมึกส่งไปทางซ้ายให้เจ้าเอ เจ้าเอแทงมาให้อาทิตย์ อาทิตย์มองดูเพื่อนอาทิตย์ยังได้บอลคลองบอลส่งมาให้เจ้าแกแกจะแทงลูกนี้แม่วิ่งก็ล้ำครับลูกนี้แต่กรรมการบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป่าครับลูกนี้ปล่อยให้เล่นต่อไป ลูกนี้แทงมาให้เบอร์7เซนเตอร์ของทางโรงเรียนในร้อยส่งให้ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูคือลูกนี้ถูกจิ้มได้แม่
มาที่ โดนโฉบนี่เกือบเลยครับนี่ก็ถือว่าเข้าบอลตัดไว้ครับ
จังหวะนี้แหมหัวเข่าไว้ชนพอดีครับ
นี่ข้างสนามนี่ตอนนี้ ผู้สำรองในของลีดและตัวสับบานนี่กำลังนี่จะบอมลงอีกคนแล้วก็รู้ครับเปลี่ยนไปแล้วครับ เอาหมายเลข16ลงไปแทน
นี่เดี๋ยวจะมีคู่ VIP ต่ออีกนะครับต่อจากอันนี้ VIP ของทางในร้อยสามพันนะครับ ก็เจอ นะครับก็จะเจอทาง SFA ต่อครับ วันนี้เราจะมีทั้งหมดนะ5 quarter ครับนี่เป็น quarter ที่3ลูกนี้ได้โดยสามพานที่ลูกนี้ให้เบอร์71แหม ลูกนี้กรรมการบอกว่าเบียดกันครับไหลชนไหลครับลูกนี้จะเปิดให้อาทิตย์ก็แรงเกินไป
เปิดขึ้นมาผู้รักษาประตูของโรงเรียนร้อยตำรวจสัมพันธ์ครับ ยิงเป็นเส้นขวาเปิดเข้าในครับ ตอนนี้ชัยพลจะอยู่รอดตอนนี้ใหญ่ไปทางขวาเอาชัยพล ยืนด้านหลัง
ยังได้อยู่ที่เจ้าเอส่งมาให้วสินยังได้บอลนะทีมลูกนี้มาให้เจ้าแก่แม่จะดีดให้ ปีอาทิตย์ก็ไม่ถึงครับลูกนี้ออกไปใน103พานจะเป็นฝ่ายได้ทุ่ม ใน103พานทุ่มมายังได้อยู่ที่เบอร์69ลูกนี้แทงช่องให้71วิ่งอีกแล้ว
ครับ
สปีดมาแล้วลูกนี้
ชัยพลอยู่รอดชัยพลอยู่รอดที่แปดเลียนด้วยโอ้โหชนเสาไปครับซ้ำได้ไหมโอ้โห แม่ชัยพลอยู่รอดหมายเลข71นี่นะครับ จรวดเรียกพี่อาจีเรียกพ่อวันนี้โอ้โหถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับ นี่ครับ
จังหวะแก speed นี่ก้าวยาวจริงๆครับสำหรับเบอร์71นี่ลูกนี้เขาเรียกว่ามีเสาช่วย
รูปร่างนี่ยาวใหญ่แข็งทนทีเดียวครับหมายเลข71โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะครับ เกือบตีเป็นลูกที่สองนะครับโอ้โห
ยังได้อยู่ที่เจ้าแก่ของทาง SFA Thailand ลูกนี้มาให้บอยส่งมาให้แกมองดูเพื่อนแล้วดีดแหมล็อกลูกนี้อย่างสวยงามทำยังไงส่งมาให้บอยได้บอลดูเพื่อนยังได้อยู่ลูกนี้ ลูกนี้ยังไม่มีคนมาช่วยมาที่อาทิตย์มองดูเพื่อนส่งให้วสินว่าไงวางบอลมาให้ทวินลูกนี้อย่างสวยงามทวินได้ไหมทวินได้บอลลูกนี้ยิงเลยโอ้ยังติดผู้รักษาประตู
ผู้รักษาประตูนี่โหวันนี้ถือว่าโดนหนักพอสมควรทีเดียวครับ
แม่ super save จริงๆครับพี่ตรงนี้
สกอร์นี่เป็นรองครับแต่ทีมเวิร์กตอนนี้ผมดูแล้วนี่ SFA Thailand นี่อาจจะเหนือกว่าเล็กน้อยครับต้องดูครับ
ใช่ครับได้บุกต่อเนื่องอยู่ครับตอนนี้
เอาแล้วครับเหลือไป 1-2 แล้วครับ โอ้โหนี่ใจเย็นครับนี่ถนัดขวาต้องเลยครับดูว่าโยกครับชัดยังลีลาก็ไปเรื่อยจะก็ไปพาไปได้จริงครับ 2-1
ลูกนี้ต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนครับเตะสกัดออกไปก่อน
นี่ท่าน พันตำรวจเอกจิตรชาตินะครับหมายเลข44สองท่านนั่นเองเดี๋ยวครับ หมายเลข44ครับเอาเป็น ลูกเตะมุมนะครับของทีมโรงเรียนร้อยตำรวจทัพบาลครับ พันตำรวจเอกจิตรชาติก็เปิดเดียดเข้ามานี่เพื่อให้นะครับจะโดนซ้ายยิงลูกเขาแรกแปรก็เรียบร้อยก็โอ้โห นำไป3-0ก็ โอ้โหประสานงานถือว่าทีมเบิร์กได้ดีพอสมควรทีเดียวครับ
แหมลูกนี้ส่งให้เบอร์71ครับ71นี่ลากมาเห็นกองกลางว่างแปะให้กลางเล่นเลยครับ
อยู่ที่
นำห่างเลยเป็น3-1โรงเรียนนายร้อยสมุทรสามพรานนำ SFA ไทยแลนด์3-0ครับ
ครับนำไปแล้ว2-0
3ไม่เหรอ
3 2ไหมครับเมื่อกี้1อันนี้2 2ครับ 2ชูริโพไหมเราเห็นแต่ว่าเรามีคอมมานโดนะครับเราต้องบอกก่อนใครหมดเรี่ยวหมดแรงนี่คอมมานโดนี่ช่วยได้นะครับ
2-0ครับ
เราดื่มวันละขวดนี่บำรุงร่างกายเลยนะครับสำหรับคอมมานโด พี่บินบรรลือฤทธิ์ของเรานี่ก็เป็นผู้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนด้วยนะครับ ตรงนี้มาดูกันต่อครับมาที่เจ้าบอยจิ้มมาให้เจ้าวัดส่งมาให้ทวินแม่ลูกนี้ก็ถูกตัดได้ปั่นซ้ายเลยครับลูกนี้มาได้อยู่ที่เบอร์46 46ของทางในร้อยสามพานคืนเซนเตอร์ลูกนี้
ย้อนกลับมาที่พันตำรวจจิตชาตินะ เป็นมิดฟิลด์ต่ำสูงครับย้อนกันมาที่ชิจดล แล้วเปิดขึ้นมาฝั่งซ้ายย้อนกลับลูกสาวประตูโอ้โห
แหมลูก
แล้วต่ำวิ่งจีเดียวครับ แล้วหมด quarter 3ครับ สนุกสนานทีเดียวครับ
สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ทานหอยทอดอร่อยอร่อยนะครับ ของท่านไพโรจน์นี่ท่านได้กำกับมาเลยบอกอร่อยจริงๆของแท้และแน่นอนของทางสามพราน ถ้าเผื่อสนใจจะ รับไปจัดงานที่ไหนก็รับนะครับสำหรับหอยทอดสามพรานนี่ แล้วก็ต้องขอขอบคุณไวๆนะครับวันนี้ที่มอบผลิตภัณฑ์อาหารของทางไวๆมาให้พวกเราได้กินกันแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังคอมมานโดครับเราต้องขอขอบคุณท่าน ผู้สนับสนุนอย่างมากนะครับแล้วต้องขอขอบคุณโรงเรียนในร้อยสามพรานด้วยนะครับ ที่ได้ให้พวกเรา SFA ได้มาทำการเตะบอลกระชับมิตรในวันนี้ด้วยครับต้องขอขอบคุณครับเรายังมีอีก2 quarter นะครับความมันของเรายังไม่จบนะครับ เรื่องไฟนี่ไม่ต้องห่วงครับทางโรงเรียนในร้อยนี่บอกพร้อมเสมอ เราต้องมาดูผู้กองนัดก่อนครับเป็นยังไงครับยังมีแรงไหมผู้กองนัด แกยังชูบอกสบายสบายครับ
ก็เล่นพอดีพอสมควรช่วงค่ำคืนทำการบ้านนะไม่มียุ่งทีเดียวผมว่านะครับไม่จะเล่นแบบจะหมดแรงนี่ยุ่งทีเดียวนะ <laughs> ท่านนะ
ครับผม open
รวมเลยก็แล้ว
ครับผมครับ
ครับก็ quarter 4ฟุตอาวุโสครับ quarter 5นี่ถือว่า open ไปเลยครับ ก็แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทีม SFA Thailand นะครับ quarter 5ถือว่า open ไปเลยครับจะจัดใครลงไม่ว่ากันครับฟุตบอลเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีครับ
คู่นี้ยังอาวุโสอยู่
เป็นคู่นี้ก็เป็นคู่อาวุโส